สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Hard Time นะครับผม เกมแหกคุกที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีพอสมควรนะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่เปิดมาค่อนข้างนานแล้ว ตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่อัปเดตแล้วนะครับผม เพราะว่าทางผมไม่เห็นแบบว่ามันแบบอัปเดตอะนั่นแหละนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับผม ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับก็สามารถมาดูผมเล่นได้นะครับผม อ่าท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม ที่ผมอยากจะบอกก็คือขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยก็เข้าปีใหม่แล้วด้วยนะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมก็มีความสุขนะครับผมในวันปีใหม่นะ ตอนนี้ผมก็อัดคลิปวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม พรุ่งนี้ก็น่าจะวันที่หนึ่งปีใหม่แล้วนะครับผมก็อาจจะรีบตัดแล้วก็รีบลงให้ทันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเลยดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วย อ่า ตอนแรกฮะเราก็จะเริ่มมาที่ เอ่อศาลนะครับผม ตอนนี้ก็มีการคุยกันแล้วนะครับว่า ตอนนี้ก็แบบว่าพิพากษาคดีอยู่นะครับ อ่า เหมือนแบบเราไปทำคดีแบบฆ่าหมามานะครับผม ฆ่าหมาตาย แล้วก็โยนศพหมาทิ้งข้างถนนนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็นี่ฮะ บอกตำรวจนะครับให้ลากเข้าไปในคุก เออ Officer James เนี่ย นี่มันฆ่าสัตว์เนี่ย <laughs> เมื่อกี้มีคำว่าสัตว์ด้วยนะฮะ เฮ้ย นายอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวฉันมา อ่า เดี๋ยวฉันไปทางนู้นก่อนนะ ไปดูความเรียบร้อยทางนู้นนะ เดี๋ยวฉันมาหานะ เข้าใจไหม อยู่ตรงนี้อย่าไปไหน เข้าใจป่ะ แล้วตอนสี่ทุ่มเนี่ยก็นอนด้วยล่ะ สี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเนี่ย เจ็ดโมงคุณตื่นได้แล้วใช่ไหม อ่า เดี๋ยวฉันมานะ เออ อยู่ตรงนี้ รอฉันอยู่ตรงนี้นะ อืม เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย หรือว่าเสียงเบา เฮ้ย ตรงนี้มีเบอร์เกอร์ด้วย ตรงนี้มีเบอร์เกอร์ฮะ อ้าว แล้วมันหยิบตัวไหนเนี่ย อ้าว ไม่ได้จะหยิบไม้กวาด นี่เรากินเบอร์เกอร์เดี๋ยวก็โดน นี่ กินปุ่มไหนวะเนี่ย ตัวทีเหรอ อ่า กินตัวทีฮะ กินพวกอาหารนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มเลือด แล้วก็ เอ้า มึงแย่งของกินกูทำไมเนี่ย โอ้โห กำลังกินอย่างอร่อยอร่อย มึงแย่งของกิน เอ้า เฮ้ยเฮ้ย วิ่งมาตีกูเหรอ เฮ้ย เอามึงแย่งเบอร์เกอร์ไปแล้วมึงตีกูอีก อะไรเนี่ย เอ้า มึงเอาเบอร์เกอร์กูไปแล้วมึงมาตีกูเหรอ ทำไงทีนี้ นี่ตีคืนแม่ง อืม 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 กระทืบแม่งเลย อืม เอาเบอร์เกอร์กูไปแล้ว นี่มึงหวงของกินขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อุ๊ย โอ้ย ปวดขี้ ปวดขี้ปวดหลัง ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย อ้าว แล้วมึงขึ้นมาทำไมเนี่ย เราปวดฉี่ฮะ เราต้องลงไปห้องไหนเนี่ย มึงยังจะตามมาตีกูอีกเหรอ พอแล้วมั้ง ไปทางไหนวะเนี่ย ใครโทรมาเนี่ย อ้าว ลงมาคุกแล้ว โอ้ คนเยอะมาก เมื่อกี้มา เห็นส้วมอยู่ตรงนี้ อ้าว แล้วส้วมหาย เอ้ย อ้าว อ้าว ขี้แตก นี่มันขี้แตกอะเนี่ย อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม ตอนนี้ก็มีคนหลายคนนะครับที่อยู่ตรงนี้ อ่า สวัสดีฮะ ทหาร ยิงได้ไง เอาไม่โดนเหรอ เฮ้ นี่มึงมาใช้ปืนในนี้ได้ยังไงเนี่ย มึงทำอะไรลงไปเนี่ย มึงยิงปืนทำไม เอ่อ เอ่อ ใช่ เดี๋ยวผมจะทิ้งมันไปตอนนี้แหละ ผมขอโทษ เออ ดีแล้ว อ่า นี่มีทิชชู่นะ เอาไว้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ตรงนี้ก็มีขวดน้ำนะครับ เรากินน้ำดีกว่าทุกคน หิวน้ำแล้ว อย่ามาตีกูนะ อ่า อ้าว อ้าว พูดน้ำเหรอเนี่ย พูดน้ำ เอ้า น้ำแตกได้ด้วย โอ้โห น้ำแตกซะงั้น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องด้านล่างนะทุกคน อ่า เป็นแบบสถานกีฬานะครับ ให้เรามาเล่น นี่มีไม้เบสบอล หยิบไงวะ อย่างนี้ เนี่ยก็จะมีตำรวจคอยคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ออกได้ไหมเนี่ย เอ้า เอ้า เฮ้ย ใครยิงเนี่ย ออกได้ด้วยเมื่อกี้ ใครยิง ยิงกูเหรอ ยิงกู ยิงกูเหรอ อุ๊ย สู้ตำรวจไม่ได้ เราเป็นผู้หญิง เฮ้ย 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 ออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ออกได้เฉย <laughs> ลง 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 อ่า เฮ้ย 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 อย่ามาตีนะ โอเค อ่า ตอนนี้เราแอบ แอบ เฮ้ย แหกคุกออกมาด้านนอกได้แล้วนะครับ จอห์นวิกปะเนี่ย โอ้ถ้ามันโดนัลด์ทรัมป์ มีถ้วยรางวัลคนตกตรงนี้ด้วยฮะ เราเอาไปด้วยดีกว่าทุกคน นะ หน้ามึงอย่างเหี้ยเลย <laughs> อะไรเนี่ย ออกไปด้านนี้ดีกว่า อ่า ตอนนี้เรา เฮ้ย มอไซค์ เฮ้ย มีมอไซค์ด้วย โอ้โห แล้วคันนี้ สวัสดีเพื่อน เฮ้ย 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 เอาละ เดี๋ยวเรามาเที่ยวชายหาดกันทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลนะครับ เอ้า แย่งปืนกูทำไมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนปืนสวยดีนะ แต่ว่า เอ้า <laughs> เอ้า ไปโยนใส่ลุงแล้วยุง ลุงแม่งขึ้นโคตรเท่เลยเมื่อกี้ มึงแย่งปืนกูทำไมเนี่ยฮะ เรา เอ้ย มีดัมเบลด้วยทุกคน เก็บเงินก่อน เนี่ย เราเอาเงินไปซื้อของได้ อย่ามาทุ่มใส่กูนะ วิ่งตรงนี้ดีกว่า วิ่งไปทั่วเลยครับตอนนี้ อ้าว นี่ มีนักโทษที่เข้ามาใหม่นะ นี่เขาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นนักโทษคนใหม่นะ โอเค ตอนนี้มีนักโทษ เฮ้ย มอไซค์ มาขี่มอไซค์ได้เหรอ เกมนี้แม่งโคตรเถื่อนเลยทุกคน เดินไปไหนก็มีแต่คนแบบที่ใช้ความรุนแรง เกมแม่งโคตรเถื่อน อ่า นี้มีนักโทษคนใหม่อีกแล้วนะ ตอนนี้เขาอยู่ห้องโรงพยาบาลนะ อ่า เขาชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ลืมอ่านชื่อเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าพวกญาติๆนะครับที่มาเยี่ยมแบบว่าเยี่ยมนักโทษ เยี่ยมญาติที่ เอ้า ปีนทำไมน่ะ เอ้า ตำรวจ เอาตำรวจมันก็จะปีนละ ยกโต๊ะไปไหนน่ะ เราขึ้นตรงนี้ได้ไหมทุกคน ขึ้นไม่ได้ว่ะ เอ้ยเพื่อน นี่นายสนใจเข้าร่วมทีมคณะกับเราหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่เห็นไหม ดูนี่ อืม เออใช่ สนใจแล้วจ่าย เอาเดี๋ยว เราต้องจ่ายเงินให้มันเหรอ เอาปวดขี้อีกแล้ว ตรงไหนมีส้วมเนี่ย เอาตรงนั้นเล่นไฟแล้ว เอาโอเคเพื่อนจับมือกัน อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้เข้าร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ตอนนี้กูปวดขี้มากเลยเพื่อน มีส้วมไหมเนี่ย หาส้วมก่อนทุกคน เอ้ยมีกล้อง มีกล้อง เล่นกล้องก่อนแป๊บนึง แต่ปวดขี้อยู่ หาส้วมก่อน ส้วมอยู่ไหนเนี่ย เอาแล้วมึงมานอนทำไมตรงนี้เนี่ย ส้วม ตรงนี้มีส้วมเปล่า ถ้าเราไม่เข้าไปในคุกมันจะมีหรือเปล่าเนี่ยส้วม เอ้า เอ้า ขี้แตกอีกแล้ว มันขี้แตกสองครั้งแล้วนะเพื่อน ถ่ายรูปไงเนี่ย ถ่ายตัวทีเหรอ แชะ เอาไปส่อง ส่องหมีหญิงเหรอ อ้าว โดน โดนจับยัดเข้าคุกอีก อ่า นี่นักโทษคนนี้แหกคุกนะ นายรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ นายเป็นคนปล่อยเข้าไปใช่ไหม อ่า ฉันบอกให้นายดูแลเธอดีๆใช่ เข้าใจไหม ใช่ครับ ผมจะดูแลเธออย่างดีเลย แต่ตอนนี้ผมขอไปเยี่ยวก่อนนะครับ อ่า แล้วนี่ว่าไงเนี่ย ฉัน ฉัน ฉันไม่ได้หนีออกไปนะ เออ งั้นนายต้องดูแลเขาให้ดีด้วยล่ะ อย่าให้เขาหนีไปไหนอีก เข้าใจไหม อ่า อ่า เข้าใจไหม นี่เขาทำคดีอะไรมาเหรอนายรู้หรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ฮะ เขาไม่ตอบ แล้วเราก็มายัดใส่คุกเหมือนเดิม เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอพอกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาปวดขี้อีกแล้วเหรอ ลงไปห้องไหนได้เนี่ย ห้องข้างล่างได้ปะ เดี๋ยวพาเขาไปขี้ก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งขี้แตกนะเพื่อน อันนี้ส้วมส้วมส้วม ขึ้นส้วมไงเนี่ย เอาจะขี้ <laughs> ขี้แตกอีกแล้ว <laughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วครับ ในห้องนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายมาก อ่า สำหรับใครที่ชอบเนี่ยครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะครับผม เงินทองไหลมาเทมานะครับผม อืม แล้วก็ขอให้ไม่เป็นโควิดนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม
Tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around out your brain, no. I ain't tryna tell you.